สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมกำลังรอรถเมล์สายแปดสี่อยู่นะครับ กำลังจะเดินทางไป วัดไร่ขิงนะครับ ผมรออยู่ตรงถนนเจริญนครนะครับ วันนี้บรรยากาศสดๆนะครับอาจจะเสียงดังนะครับผมอยากให้มันได้บรรยากาศ คือวันนี้ความตั้งใจผมจะไปดู วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพราะ เที่ยวก่อนผมเคยพาเพื่อนๆไปวัดไร่ขิงแต่จะเน้นไปทางวัตถุมงคล ของวัดไร่ขิงนะครับแต่เที่ยวนี้จะไปดูวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะพาไป เช็คราคา ถึงวัดเลยครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันนะครับรอรถเมล์สายแปดสี่อยู่นะครับ ตอนนี้รถเมล์สายแปดสี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงวัดไร่ขิงแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะพาเพื่อนๆไปกราบ สักการะขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็อย่างที่บอก กับเพื่อนๆนะครับว่าวันนี้จะ มา เน้นเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณของวัดไร่ขิงนะครับ มีเวลามีโอกาสมาทางวัดไร่ขิงก็มาได้นะครับ ตอนนี้วัดไร่ขิงก็มีท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะครับ
น้องไอ้มาถ่ายให้ลุงพลกับป้าหลาน มาถ่ายให้หน่อย ถ่ายเป็นถ่ายเป็น อีกอีกถ่ายอีกถ่ายอีกสักรูปนี้เผื่อมันไม่เจ็บทำไมตั้งไม หนึ่งสองสาม ไปละ จากเด็กปะล่ะไอ้นี่แบบปะล่ะ
เดี๋ยวหลังจากกราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆไป ชมวัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณของวัดไร่ขิงนะครับ วันนี้อากาศดีครับ นี่ครับขอเชิญเช่าบูชาวัตถุมงคล เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงท้าวเวสสุวรรณโน ลาภผลพูนทวี รุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ อันนี้ ชุดกรรมการสามเหรียญนะครับ ก็มีเนื้อชนวนชุบ ชาตินเงินนอกนะครับเนื้อชนวนชุบ ชาตินทองแดงนอกครับแล้วก็เนื้อชนวนชุบ ชาตินทองเหลืองนอกนะครับพิมพ์ใหญ่สร้างจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะครับบูชา สองพัน นะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นชุดประจำวันเกิดเนื้อชนวนกระไหลทองนะครับลงยาประจำวันเกิดสองหน้าชุดละแปดเหรียญสีพิมพ์เล็กนะครับจำนวนสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะครับบูชา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับพิมพ์เล็กจำนวนสร้าง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับบูชา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหลือน้อยแล้วนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับ คือด้านหน้าจะเป็น หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื้อทองทิพย์พิมพ์ใหญ่จำนวนสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อย ขอหนึ่งหมื่นนะครับขออภัย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย เก้าสิบเก้า นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับบูชาสี่ร้อยนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำพิมพ์ใหญ่จำนวนสร้าง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับบูชาก็ สามร้อยเอ้ยสองร้อยบาทนะครับขออภัยสองร้อยบาทนะครับรุ่นนี้ นี่ครับหลวงพ่อวัดไร่ขิง แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับพิมพ์เล็ก สามร้อยนะครับเพื่อนๆสามร้อย นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณ เนื้ออัลปาก้านะครับ บูชาก็สองพันนะครับสวยครับ นี่ครับ สองพัน นี้พิมพ์เล็กสามร้อยนะครับ
เนี่ยพ่อสองเก้าเก้า หน้าสวยสามร้อย สามร้อย พยันก็สามร้อย
โดยรวมที่นี่ราคายังไม่สูงนะครับเพื่อนๆ ถ้าจะ
แล้วคนจำหน่ายอ่ะ
มา
รัก
เช่าบูชาก็มาได้นะครับ
เหรียญเงินสองพันนะ เงินสองพัน อันนี้สามร้อยอันเล็ก
นี่ไงท้าวเวส พิมพ์เล็กลมดำสามร้อยเนื้ออัลปาก้าสองพัน
นี่เป็นพระผงปิดทองเลี่ยมไมคอนนะครับ บูชาสองร้อยเก้าสิบเก้าครับ เป็นท้าวเวสครับ
อันนี้เป็น
นี่พระผงจำปีหลวงพ่อวัดไร่ขิงก็ท้าวเวสสุวรรณครับ
กับ
เนื้อผงพุทธคุณ เนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ก็ร้อยเก้าสิบเก้าครับ
แต่อันเนี้ย พันหนึ่ง อันนี้เนื้อตะกั่วทอง แต่อันนี้สวยสามร้อย
ชุดนี้มีสามองค์นะ บูชาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ เป็นเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์เนื้อผงใบลาน เนื้อผงพุทธคุณ
ผง เป็นเนื้อผงพุทธคุณเนื้อกระเบื้องคาโบดแล้วก็เนื้อผงใบลาน นะที่เป็นสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงิน อันนี้ก็สวยแต่อันนี้สวยนะ
สวยครับ นี่เลี่ยมไมคอนแล้วนะครับ สองร้อยสี่สิบเก้าครับ ตรงนี้จะเป็นผ้ายันนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เอ๊ะ อันนี้ของตรง รู้ป่ะครับ อ่ะ นี่พ่อหน้าหลังเป็นอย่างนี้
ถ้าผืนขนาดกลางก็สี่สิบเก้าครับ ผืนเล็กยี่สิบเก้าครับ
หน้าหลังก็หน้า
ใช่ทอนสองบาทนะครับ
พอไปเคสด้วยนะ อันนี้เนื้ออัลปาก้าใช่ไหม
ใช่เงินแบบกัน
เนื้อเงินไม่มีใช่ไหม
หมดแล้ว
เนื้อเงินหมดเนื้อเงินองค์เท่าไหร่
เงินจำหน่ายแล้วล่ะ
ก็ออกจากวัดอยู่ที่สองพันสองกับสองพัน
สองพันสองพันสอง
สองพันสองสองพันสองครับ
เท่ากับวัดจุฬามณีเลยมั้ง
สองพันสองกับพันสองใช่ไหม
ใช่พิมพ์เล็กอ่ะพันสองพิมพ์ใหญ่สองพันสอง
พิมพ์ได้พันสอง
ส่วนพวกเงินลงยามตอนนี้ราคาไปไกลเกินไปแล้ว
โอ้ย
ประมาณนี้
ยังวิ่งแล้วนะ
มันไปไกลเกิน มันเหมือนว่าขึ้นมาประมาณสามสี่เท่าตัว
อ่า
จากจองอ่ะ มีพวก คนอื่นมาสร้างอะว่าจะสร้างเองมากกว่าครับตอนนี้
ครับผม ตอนนี้เขาว่า
แล้วเกิดให้นายทุนสร้างคือมันก็จะเหมือนว่าต้องลุยไป
โลก เออ
คนมันก็จะมีกันเยอะขึ้นมากเรื่อยๆต้องจำกัดจำนวนทุนไว้
ก็ต้องมี คือวัดออกก็ดีแต่ทีนี้
ใช่
เขาใครใครจะออกก็ต้องไปอยู่แล้วใช่ไหมไปเรื่อยเลยอ่ะ กลายเป็นว่าออกนอกวัดอีกอ่ะ
ที่เหลือก็แล้วจะสร้างแล้วแต่ว่าจะจัดสร้างเองเลย มันต้องจำกัดทุนไว้อะครับ
เดี๋ยวนี้เอกชนส่วนมากจะมาแย่งวัดกันแล้วดิ
ก็ยังสวย
เออผมว่าใครจะสั่งจองได้มันไม่ใช่แล้ว มันเป็นพุทธศาสนา
แล้ว ไม่ครับตอนที่จองอ่ะผมว่าถามว่าเปิดจองอะมันดีนะ ตอนที่เปิดจองอ่ะแต่ว่ามันจะต้นทุนนะคนที่จองอ่ะมันจะได้ถูกมากกว่า
เจ
มากกว่าเวลาลงสมมติอย่างเงี้ยสามร้อยน่ะ ตอนจองอ่ะ สองร้อยมันถ้าจำไม่ผิดอ่ะจองอ่ะสองร้อยแต่เอาลงตู้อ่ะ
อืม
สามร้อยแล้วแต่เนื้อมันจะไม่เหมือนกันไง ถ้าลงตู้ราคามันจะแพงขึ้นไปอีก
ตอนนี้ที่วัดเขาก็ปิดยาวโลกบานเลยนะ
ตอนนี้
คนเข้าไปเป็นหมื่น
เพื่อนๆจะมา
ใช่
ก็ทันอยู่นะครับ ถือว่าราคายังไม่แรงนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณที่
เสียกันอ่ะ
วัดไร่ขิงนะครับ
ผมไปหลวงพ่อแทบตาย
อย่าง
แค่หลังวัดมาหน้าวัดติดสอง
ตั้งแต่สี่โมงเช้าก็มา
อย่างพยันนี้ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าเองนะครับ
ชั่วโมง
ผืนใหญ่ด้วยครับ
ขอพรท้าวเวสเขาจะขอทองอยู่
ต่อไปราคาอาจจะแรงนะครับ
นั้นไปตอนบ่าย
นี่ขนาดกลางก็สี่สิบเก้า ขนาดเล็กก็ยี่สิบเก้านะครับ
ทองครับพุทธคุณพระ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ที่ได้มาถวายกระตบาตรเพล
โดยมองเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น กับตัวของท่านคือได้ทำ เสริมสร้างสติปัญญาให้กับตัวของเรา พร้อมกันนั้นก็ยังได้เป็นการส่งเสริม สังคมประเทศชาติ
เมื่อกี้
และ
เดินมาเลย
ทำให้โลกร่มเย็นเป็นสุข
ใครวะหรือว่าหรือว่า
เพราะเหตุว่าคนเรา เมื่อศึกษาธรรมะ หรือว่าได้มีปัญญารู้
ครับผม
โทษ ได้นำมาถวายเป็นกฐินเป็นผ้าป่า
อะไรเป็นชุด
ระวังนะ
จะได้งอก
ครับผมครับ ครับผม ครับ
การศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ ชาติก็จะเจริญรุ่งเรือง
นี่ครับผมก็จะพามาดู วัตถุมงคลของวัดไร่ขิงนะครับที่เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี้หลวงพ่อวัดไร่ขิงท้าวเวสสุวรรณโนพิมพ์ เล็กลมดำนะครับบูชาสามร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับ ลมดำ นี้องค์เล็กนะครับ แล้วก็ พิมพ์เล็กทองทิพย์นะครับ สามร้อยนะครับ แล้วพระผงพุทธคุณเลี่ยม ไมครอนนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ ก็สองร้อยสี่สิบเก้านะครับ นี้สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
ก็จะได้งอกงามเป็นอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ ต่อไปก็คือการศึกษา มีคำที่กล่าวเอาไว้ ว่าการศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ
นี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ มีอยู่สามองค์นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเพื่อนๆ นี้สวยครับ ร้อยเก้าเก้าครับ เป็นพระผงจำปีหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณโนเนื้อผงพุทธคุณ เนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์แล้วก็เนื้อผงใบลานนะครับ นี่ก็สวยครับเพื่อนๆเนี่ยขยายให้ดูนะเนี่ย ร้อยเก้าเก้าครับ
คือความดีงามแก่สังคมเป็นที่
สรุปแล้วก็ วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณของวัดไร่ขิงก็ราคา ยังไม่แรงมากนะครับเพื่อนๆก็อย่ารอช้านะครับ เพราะราคาจะ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือราคาจริงจากทางวัดนะครับ นี่ครับวันนี้อากาศอากาศดีครับ สาธุชนก็มาไหว้ องค์จตุคามครับแล้วก็มาจุดประทัดนะครับที่ได้ยินอยู่นี่คือประทัดนะครับ วัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณที่วัดไร่ขิงก็มี หลวงพ่ออิฐ วัดจุฬามณีมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณที่วัดไร่ขิงนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับผม